สวัสดีครับ วันนี้ผมมีที่ดินชุดพิเศษจำนวน สิบ แปลงมานำเสนอ อยู่ที่บ้านสวนคลองสิบสี่ นะครับ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้คือ ถมแล้วไฟฟ้าประปาพร้อม ทำเลดีอยู่ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง สามสิบ กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญอยู่ใกล้แหล่งความเจริญและสาธารณูปโภคมากมายนะครับ อาทิเช่น มหาวิทยาลัยมสว องครักษ์ นครนายก ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ บิตเตอร์สวีทนครนายก และตลาดอีกมากมายนะครับ ตลาดไม้ดอกไม้ประดับ ตลาดต้นไม้ไก่คู่ สนามกอล์ฟคาสคาต้า และบิตเตอร์สวีทอยู่หน้าปากซอยครับ ที่กล่าวมาเป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมสามารถไปดูสถานที่เพิ่มเติม ที่อยู่ใกล้เคียงหมู่บ้านได้ทาง Google Map ครับบรรยากาศภายในเหมาะกับการสร้างบ้านเพื่อหนีเมืองที่แออัดนะครับ อยู่กับธรรมชาติสูดอากาศบริสุทธิ์สัมผัสลมเย็นๆสบายๆ และแถมยังอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนะครับ ท่านสามารถเดินทางไปกลับได้ทุกวันครับ หรืออยากจะมาพักผ่อนเมื่อไหร่ก็สามารถมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ ภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้าเป็นผังนะครับ แสดงตำแหน่งของที่ดินที่อยู่ในโครงการนะครับ แต่ละแปลงมีจุดเด่นอย่างเช่นบางแปลงติดน้ำครับบางแปลงมีต้นไม้เยอะ ต่อไปผมจะพาไปชมบรรยากาศภาพมุมสูงและรายละเอียดของแต่ละแปลงนะครับหากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยประการใดหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อมูลพื้นที่และการผ่อนสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ สวัสดีครับ